สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Hero Review กันนะครับ แล้วก็วันนี้ครับเราจะมาทำการรีวิวฮีโร่ตัวต่อไปของเรากันเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นฮีโร่ที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่ณตอนนี้นะครับ และวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกับราชาแห่งลีนิเลีย King Denas นะครับ ในส่วนข้อมูล status ของ King Denas นะครับ King Denas เป็นฮีโร่สายโจมตีระยะไกล มีพลังการโจมตี แล้วก็พลังชีวิตอยู่ในระดับกลางๆครับ ค่อนข้างมีความสมดุลพอสมควร แล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะแอบช้าสักนิดนึงนะครับ โดย King Denas นั้นถูกจัดอยู่ในฮีโร่สายโจมตีกึ่ง support นะครับ มาในส่วนของ skill นะครับ เริ่มจาก skill แรกกันก่อนเลย skill แรกก็คือ Royal Edict skill นี้จะเป็น skill buff มีโอกาสที่ King Denas นั้นจะทำการตะโกนออกมาดังลั่นนะครับ แล้วก็จะสร้างออร่าขึ้นมาเป็นรัศมีรอบตัว ซึ่งออร่านี้จะทำให้ป้อมที่อยู่ในระยะของ skill นะครับโจมตีได้เร็วขึ้น 20% และก็รวมไปถึงระยะการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ แต่ skill นี้นะครับจะไม่มีผลกับค่ายทหารนะครับ โดยที่ cooldown ของ skill นี้สามารถใช้ได้ทุกๆ 10 วินาทีครับ ส่วน skill ที่ 2 นะครับ Catapult Barrage นะครับ skill นี้จะเป็นการที่ King Denas นั้นจะสามารถสั่งการให้ทหารนะครับยิงปืนใหญ่เข้าใส่คู่ต่อสู้ในสนามรบนะครับ ทุกครั้งที่มีการยิงนะครับ King Denas จะมีการ mark ตำแหน่งเป็นรูปกากบาทที่พื้นของสนามนะครับ แล้วก็จะมีกระสุนปืนใหญ่ยิงเข้าไปที่ตำแหน่งนั้นทันทีเลยนะครับ โดยที่จะทำความเสียหายได้อย่างหนักหน่วงมาก และระหว่างที่ใช้อยู่นะครับ King Denas จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ โดยที่ skill นี้มี cooldown อยู่ที่ 12 วินาทีครับ แล้วก็มาในส่วนของเทคนิคกับวิธีการเล่นนะครับ ซึ่ง King Denas นั้นเป็นฮีโร่ที่สามารถทำ damage ได้ และก็รวมไปถึงจะเป็นฮีโร่ที่มีความสามารถในการ support ป้อมได้ในระดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ หลักการง่ายๆครับคือ King Denas นั้นเป็นฮีโร่ที่เหมาะสำหรับการเฝ้าพื้นที่ต่างๆ และรวมไปถึงการอยู่ร่วมกับพวกป้อมนะครับ โดยตำแหน่งที่เหมาะสำหรับการวาง King Denas เอาไว้ในสนามนะครับก็คือจะเป็นตำแหน่งที่มีป้อมเยอะที่สุด หรือมีตำแหน่งป้อมติดกันนะครับ ซึ่งจะทำให้ skill ของ King Denas นั้นสามารถ buff ให้กับป้อมได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงการที่ว่า King Denas นั้นสามารถทำ damage ได้ด้วย skill ยิงปืนใหญ่ครับ ซึ่งในเลเวลสูงสุดนั้นจะสามารถจัดการกับศัตรูเป็นกลุ่มได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ แต่ข้อควรระวังสำหรับการเล่น King Denas นะครับ King Denas นั้นจะไม่เหมาะสำหรับการเข้าไปต่อสู้ในระยะประชิดนะครับ เพราะหากเข้าไปต่อสู้ในระยะประชิด จะทำให้การโจมตีของ King Denas ช้าลงอย่างมากครับ และที่สำคัญที่สุด King Denas นั้นมีอัตราการเคลื่อนที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช้ามากจนเกินไปนะครับ แต่หากเทียบกับฮีโร่ตัวอื่นๆแล้ว King Denas ก็ถือว่ามีความเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างต่ำทีเดียวครับ การเล่นของ King Denas ก็เลยจะเน้นไปที่การเฝ้าพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ไม่จำเป็นต้องมีการขยับตัวมากๆ อย่างเช่น จุดที่มีศัตรูเข้ามารวมตัวกันอยู่ในจุดจุดเดียวนะครับ ซึ่งจุดนั้นแหละครับที่ทำให้ King Denas สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ และก็โดยรวมนะครับ King Denas เป็นฮีโร่ที่มีความสามารถค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์กับการเล่นในตำแหน่งของการป้องกันเป็นหลักเลยล่ะครับ ถ้าหากว่าใครที่คิดว่าอยากจะหาฮีโร่ที่มีการเล่นที่ไม่ซับซ้อน แล้วก็มีความสามารถค่อนข้างสูงนะครับ King Denas ก็จะเป็นอีกตัวที่สามารถตอบโจทย์ได้ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับข้อมูลของฮีโร่ King Denas นะครับ และโดยส่วนตัวแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่เป็นตัวโปรดของผมนะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ที่สุดนะครับ แต่ถึงกระนั้น King Denas ก็เป็นฮีโร่ที่เล่นง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ และรวมไปถึง damage ก็ยังรุนแรงในระดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมารีวิวฮีโร่ตัวไหนก็มาติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ